สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดวงนิพงษ์การนะคะ อยู่โรงเรียนสายปัญญาลังสิตค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องวิธีการดูแลรักษาฟลุตแล้วก็การเก็บฟลุตค่ะ แล้วก็วิธีการต่อด้วย อย่างแรกนะคะ เปิดกล่องเครื่อง มาก่อนนะคะ กล่องเครื่องจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็วิธีการเปิดนะคะ ให้เปิด แยกแยกแบบนี้หมดแบบนี้ เป็นการดันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นจอยนะคะ เราจะเรียกว่าจอยหรือ head joy นะคะ เราจะเอามาต่อกับตัวนี้นะคะ ซึ่งเรียกว่า body นะคะ เป็นปุ่ม key นะคะ ต่อไม่ต้องเข้าไปลึกมากนะคะ แล้วก็เล็งให้ตัวรูจอยให้มันเข้ากับตัว key ปุ่มตรงนี้ค่ะ เข้าแล้วจะเป็นแบบนี้ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นฟุตนะคะ เรียกว่าฟุต ต่อนะคะ ให้ก้านปุ่มตรงนี้นะคะ ให้มันอยู่กึ่งกลางระหว่างปุ่ม key ตัวนี้นะคะ หรือจะเอาตามที่เราถนัดก็ได้ อันนี้นะคะก็จะได้แล้วนะคะ เป็นการต่อเครื่องฟลุตนะคะ แล้วก็วิธีการเก็บรักษาเวลาเราใช้เสร็จนะคะ เราจะถอด เราจะถอดตัว head joint นะคะ โดยที่มือข้างนี้ที่เราจับอ่ะ จะไม่จับให้มันโดนปุ่ม key นะคะ จะทำให้นวมเราไม่เสียหาย คือการจับตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้แรงนิดนึง อาจจะมีการหมุนนิดหน่อย ปุ๊บ นี่นะคะ ถอดได้แล้วนะคะ ก็ เราก็จะนำผ้าขาวๆนะคะ ตัวกล่องจะแถมไม้มาให้ ให้เราใช้ผ้าขาวนะคะ ในการเช็ดตัวเฮจอยนะคะ เพื่อที่จะได้ไล่ความชื้น แล้วก็แบบน้ำลายที่เราเป่าเข้าไปนะคะ แล้วก็หมุนเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ให้มันได้แบบนี้ หมุนทั้งก้านเลยนะคะ เราจะเสียบเข้าไปในรูตรงนี้นะคะ แล้วก็ หมุน เช็ด เช็ดเท่าที่คิดว่าตัวเองคิดว่ามันสะอาดแล้วนะคะ แบบไล่ความชื้นออกให้หมด เพราะว่า มันจะมีราเข้าอยู่ข้างใน ถ้าเราเช็ดไม่หมดนะคะ ก็เช็ดออกหมดแล้ว จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ผ้าอีกอันนึงนะคะ ที่เอาไว้เช็ดเครื่องข้างนอกนะคะ ก็ค่อยๆเช็ดเลยค่ะ เมื่อเราเช็ดเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเปิดตัวกล่องแล้วก็นำ head joint นะคะ ใส่เข้าไปในกล่องแบบนี้ ใส่เข้ากับที่เดิมที่เราหยิบออกมาตอนแรกเลย แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นตัวฟลุตนะคะ ถึงว่าถึงมันจะไม่โดนน้ำลายหรือไม่โดนอะไร เราก็ควรที่จะเช็ดก่อนนะคะ เผื่อบางครั้งที่เราเป่าอ่ะ น้ำลายมันอาจจะไหลผ่านตัว body แล้วมันลงที่ตัวฟลุตนะคะ เราก็เช็ดไปก่อนเพื่อความปลอดภัย แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เอาผ้าสีเหลืองอันนี้นะคะ มาเช็ด มาเช็ดตัวฟลุตให้มันสะอาดค่ะ เวลาเช็ดนวมนะคะ เราจะไม่เช็ดแบบว่าแบบนี้ แต่ว่าเราจะเช็ดแบบวนๆ หรือว่าขึ้นลงขึ้นลงนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวคีย์มันไม่เคลื่อน เพราะว่าเคยเกิดเหตุการณ์นี้มาแล้ว เป่าไม่ตรงเลย นี่ค่ะ เช็ดเสร็จแล้วก็เอาไว้ที่เดิมนะคะ ต่อไปตัว body นะคะ ตัวนี้ก็ต้องเช็ดเหมือนกันค่ะ เช็ดเข้าไปให้สุดๆเลย แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เอาผ้านี้มาเช็ด พยายามไม่จับคีย์ปุ่มนะคะ เวลาเช็ด มันจะได้คีย์จะได้แบบ นวมมันจะได้ไม่แตกง่าย เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นก็เก็บเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็พับผ้าให้เรียบร้อย เมื่อเราพับผ้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็มันเพื่อความสวยงามนะคะ ก็เอามาวางให้เรียบร้อย เวลาปิดเครื่องจะได้ไม่เกะกะค่ะ แบบนี้ ก็วิธีการดูแลฟลุตนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ถ้าสำหรับคนที่อยากดูแลเครื่องแบบรักษาเครื่องจริงๆ ก็สามารถเอาไปให้ช่างที่แบบว่าดูแลฟลุต เออเชี่ยวชาญเรื่องนี้นะคะ ให้เขาไปดูแลแบบละเอียดละเอียดได้เป็นระยะระยะค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอเพิ่มเติมนะคะ ถ้าสำหรับใครที่ต้องการให้ปุ่มมันลื่นๆไม่เหนืดนะคะ ขอแนะนำให้หยอด key oil นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการหยอด key oil ให้ดูนะคะ เวลาเราหยอด key oil เราจะหยอดตรง body นะคะ เวลาเราหยอดเราจะหยอดตรงปุ่มนี้นะคะ ตรงปุ่ม key เห็นไหมคะ นี่ หยอด เอื้อ และวิธีการหยอดนะคะ เราจะหยอดเข้าไปไม่เยอะมากนะคะ ไม่เยอะจนเกินไป แล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป เอาแบบพอดีพอดีนะคะ ให้ปุ่มมันกดลื่นๆ หยอดตรงปุ่ม T นะคะ ไปเรื่อยๆ แนะนำให้หยอด T-oil ทุกสัปดาห์ก็น่าจะดีนะคะ นี่ค่ะ เราจะหยอดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ เวลาปุ่มเราเวลาเรากดมันจะได้ลื่นๆนะคะ แค่นี้เลย ก็ขอบคุณค่ะ